สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Being Woman Podcast รายการเมาท์มอยสไตล์ผู้หญิงผู้หญิง น้องบีค่ะ
พี่หญิงค่ะ วันนี้เราจะมา
Q&A ใช่แล้ว Q&A
Q&A เรื่องอะไรคะน้องบี
โอ้โห เราไปสอบถามคนที่ติดตามช่องของเรานะคะ ว่าเขาอยากจะมีแบบQ&A อะไรหรือเปล่า มาถามเราสองคน ได้คำถามมาเยอะมากเลย
ใช่ แต่
เนี่ยเลือกมา
เราคัดมากี่คำถามคะน้องบี
4 คำถามเด็ดนะคะ
อืม
คำตอบเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าก็คือเบสจากชีวิตเราสองคนเนาะความคิดเห็นของเราสองคน เริ่มคำถามแรกเลยดีกว่า
โอเค
นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคำถามที่1คิดยังไงกับการอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่
โอ้คำถามเนี้ยเราได้ยินมาบ่อยมาก มันเป็นคำถามที่เบสิกแต่อันนี้จะเป็นความคิดของเราสองคน
ใช่ ความคิดของเราสองคนเป็นหลักเลย
น้องบีว่ายังไงคะ
เอาตรงๆเลยนะ บีเนี่ยเลือกอยู่ก่อนแต่ง
อยู่ก่อนแต่งก็หมายความว่ายังไม่แต่งงานกัน อยู่ด้วยกัน
ใช่
บ้านเดียวกัน
ถูก เพราะมีความรู้สึกว่าการที่เราไม่เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันเลยอะค่ะ หรือแบบไม่เคยไปเที่ยวค้างคืนด้วยกัน หรือ ไม่ได้ มีการใช้ชีวิตกันสองคนอะมันเหมือนมันจะไม่รู้ไลฟ์สไตล์อะว่าไลฟ์สไตล์เราสองคนอะมันเข้ากันได้จริงหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย แต่คือสมัยที่ยังแบบเด็กๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าการแบบอยู่ก่อนแต่งมันไม่ดี แต่พอเรารู้ เราโตขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่า จริงๆการอยู่ก่อนแต่งอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะ ทุกอย่างมันก็มีแบบมีประโยชน์ของมันแหละ แต่ว่าบีถ้าเป็นบีนะบีเลือกอยู่ก่อนแต่ง พี่หญิงล่ะ
สำหรับพี่หญิงนะคะ ก็เห็นด้วยกับน้องบีเรื่องของการอยู่กันก่อน เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้พับผ้าเป็นไหม
ใช่
ผู้ชายคนนี้รักความสะอาดประมาณไหน แล้วเขาอยู่ในเลเวลเดียวกับเราหรือเปล่า
ใช่
เพราะว่าบางทีถ้าเราแบบเป็นแค่แฟนกันนะคะ มันก็จะเห็นแค่ภาพที่แต่ละคนอยากให้เห็น เช้ามาไปกินข้าวด้วยกันเดทกันกลับบ้านคนละบ้านก็เป็นตัวของตัวเองอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่ว่าเวลาเจอกันน่ะ เราก็ อาจจะเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่ได้มากเท่ากับอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นการที่เราได้อยู่กับใครสักคนหนึ่ง ก่อนมันก็จะทำให้เราอะได้รู้วิถีชีวิตตื่นเช้ามาเขาทำยังไง
อืม
เวลาเขานอนเขากรนไหม
ใช่
แล้วเราจะรับเขาได้ไหม
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเรายังไม่เคยใช้ชีวิตหรือไม่เคยรู้เรื่องพวกเนี้ย เลยแล้วเราแต่งงานกันน่ะคือเราพอเราแต่งงานแล้วเรามันเลิกไม่ได้นะคะมันต้องอดทนกันไปแต่ถ้าเรายัง
อืม
คบกันช่วงที่คบกันทดลองอยู่ด้วยกันไปก่อนแล้วเราก็จะเลิกกันเพราะเหตุผลพวกนี้ก็ได้เพราะว่าเราต้องอยู่กับคนคนนี้ไป30-40บางคนอยู่กัน50ปี
ใช่ อืม
อืม
ทนอยู่เนาะ
แต่ข้อเสียของการอยู่ก่อนแต่งคือคนก็จะมองว่าเราอ่ะ
เป็นผู้หญิงง่ายอย่างนี้ไหม
เป็นผู้หญิงใช่ก็คือเอ้า อยู่กับคนนี้เอ้าเลิกกับคนนี้แล้วมาคบกับคนนี้อีกแล้วกลายเป็นดูเหมือนผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่า
อืม อืม
ต่อให้สังคมจะเปิดกว้างในสมัยนี้แล้วอะแต่ว่ามันก็จะยังมีกรอบของสังคมบางอย่างที่ ดูถูกผู้หญิงลดคุณค่าของผู้หญิงอยู่
ใช่
มันก็เลยจะเป็นความกดดันเบาๆเหมือนกันว่าถ้าเราอยู่ก่อนแต่ง กับใคร เราก็จะเหมือนแบบเราก็จะต้องอยู่กับคนนั้นให้นานๆอีก
อืม
มันก็จะไม่แตกต่างอะไรกับการแต่งก่อนอยู่เหมือนกันนะในบางคนแต่บางคนก็จริงอย่างที่เขาว่าคือเปลี่ยนคู่นอนตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม เอออันนั้น
อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเคส
เออคนละแบบกันเนาะ
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละว่า
อืม
การที่เราเลือกที่จะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่อะเรารับผลที่มันจะตามมา ต่อไปในชีวิตของเราได้หรือเปล่า
ใช่ เห็นด้วยว่า เราต้องรับผลที่จะตามมาไม่ว่าเราจะเลือกแบบใดหรือแบบหนึ่ง ถ้าเราเลือกที่จะอยู่ก่อนแต่ง ก็ต้องรับคำครหาบางอย่างหรือพ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจไม่แบบรับไม่ได้เขาอาจจะหัวโบราณหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเราเลือกแบบที่สองที่ แต่งแล้วค่อยมาอยู่ด้วยกันก็ต้องรับให้ได้ว่าถ้าวันหนึ่งเราเจออะไรที่มันไม่เข้ากันจริงๆอ่ะ มันต้องใช้การปรับค่อนข้างเยอะเพราะว่า เราถอยไม่ได้แล้ว
ใช่ เพราะว่าคนสมัยนี้กับคนสมัยปู่ย่าตายายเราอ่ะไม่เหมือนกัน อันนี้อยากจะ
อืม
แชร์นิดนึงคือเป็นรุ่นสมัยปู่ย่าตายายเนี่ยบางทีอ่ะเขาไม่เคยบางคนอาจจะถูกคุมถุงชนด้วยซ้ำ
อืม
เออแต่ว่าเขาก็จะมารู้จักกันอีกทีหนึ่งก็คือตอนแต่งงาน แต่ทำไมเขาถึงอยู่ด้วยกันนาน เพราะว่าคนสมัยก่อนน่ะมีความอดทน
อืม
แล้วก็โอเคแหละมันอาจจะมีบางครอบครัวที่สามารถมีเมียได้หลายคนหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แต่ว่าในสมัยใหม่เนี่ยมัน ความอดทนของเรามันต่ำด้วยแหละ
อืม
แต่งงานกันไป รับข้อเสียกันไม่ได้ก็เลิกยิ่งถ้าแต่งงานแล้วจัดงานใหญ่โตแล้วนะมาเลิกกันอีกอ่ะ ก็ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าอยู่ก่อนแต่งอีกนะคือคุณเป็น
จริง ไม่
ไม้ใช่
เนาะ อืม
มันก็เลยแบบหลายคนก็เลยเลือกที่จะอยู่ก่อนแต่ง
โอเค
ข้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ข้อต่อไปนะคะตามมาด้วยข้อ2นะคะผู้หญิงมีความคิดยังไงเรื่องของการแต่งงานและมีทัศนคติยังไงกับการจัดงานแต่งงานที่ใหญ่โต
อืม
อืม
น้องบีก่อนเลย
ขอน้องบีก่อนน้องบีเนี่ย
ในฐานะที่แต่งงานแล้ว
ใช่น้องบีเนี่ยไม่ได้จัดงานแต่งงาน ไม่ได้ มีพิธีรีตองอะไรก็มีแค่ไปกินข้าวในโรงแรมเป็นบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปจดทะเบียนตามปกติก็คือ สาเหตุหลักๆคือหนึ่งไม่ชอบด้วยไม่ชอบอะไรรู้ไหมขอโทษนะสำหรับคนที่จัดงานแต่งงานแต่อันนี้คือเบสจากความคิดเราเองนะไม่ชอบการเฟกในการที่แบบ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหน้ามองกันถ่ายรูปหน่อยหรืออะไรเงี้ยค่ะคือการที่จะเก็บภาพ
อืม
moment บางอย่างอ่ะเรารู้แหละว่ามันเป็น moment ที่มันน่าถ่ายรูปเก็บไว้แต่ว่ามัน อยู่บนความแบบ ไม่เป็นธรรมชาติอ่ะมันคือการ fake อ่ะ อันนี้คือบีกับสามีอ่ะเห็นพ้องต้องกัน ว่ามันกระอักกระอ่วนอ่ะ ก็เลยจะไม่ชอบ
อืม คือมันแบบไม่เรียลใช่ไหมมันไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกของเรา
มันไม่เรียว ใช่
อืมมันก็เหมือนแบบทำบุญแล้วกรวดน้ำ
ใช่
เออแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าสบายใจ
ใช่ใช่มันเหมือนต้องทำตามพิธีต้องทำตามคนอื่นเขาทำต้องทำเพราะว่าพ่อแม่อยากให้ทำ
อืม
ทำเพราะว่า เชิดหน้าชูตาหรือเป็นหน้าเป็นตาอะไรบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่เฟกทั้งนั้นเป็นสิ่งที่มันสมมติขึ้นทั้งนั้น
ความคิดนี้คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยไหมคือตั้งใจว่าโตมาฉันจะไม่จัดงานแต่ง
ไม่เอาตรงตอนเด็กอยากจัดงานแต่งอยากใส่ชุดเจ้าสาวอยากไปยืนตรงนั้นอยากมีพิธี ชีวิตผู้หญิงอ่ะบีเชื่อว่าทุกคนอ่ะต้องคิดแบบนี้คือมันเป็น moment หนึ่งที่เราอยากจะไปอยู่ตรงนั้นแต่พอโตขึ้นมา สามีทำให้เปลี่ยนความคิดด้วยล่ะ
อืม
เขาค่อนข้างมีอิทธิพลเนาะ เออ
ความรักเนี่ยค่ะมีอิทธิพลเสมอ
เออ ค่ะแต่เราเห็นด้วยกับเขาไงว่าเออมันจริงว่ะการที่เราไปงานแต่งงานใช่ไหมแล้ว ทุกคนไม่สนใจสิ่งที่คู่บ่าวสาวอยู่บนเวทีเขาบอกว่าเขาเจอกันยังไงความรักเขาเกิดมาได้ยังไงมันเป็น moment ของเขาแต่ว่าคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะกินกันเสียงดังคุยกันก็แค่ไปใส่ซองใส่แต่งตัว ไม่ได้ enjoy ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ cherish moment นั้นกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ชอบเลยก็เลยไม่เอาไม่อยากให้มี
อืม
moment นี้เกิดขึ้นในแบบ ในชีวิตตัวเองอะ
อืม
อืม
เราไม่ได้มีพิธีแบบรดน้ำสังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ไม่มีค่ะไม่มี อืม
ค่ะ
ก็ไปกินข้าวแล้วก็ซื้อของแบบซื้อของขอบคุณอะไรเงี้ยเออแล้วก็ถ่ายรูปกันกินข้าวกันอะไรเงี้ยอืม
ส่วนพี่หญิงนะคะ มีความคิดตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า ไม่จัดงานแต่งงาน
โหแน่นอนใช่ไหม
ใช
อื่ม
แต่ไม่รู้ว่าเอาเข้าจริงจะเป็นยังไง คือตอนเด็กๆอ่ะเคย บอกกับพ่อเลย คือเราอ่ะไปงานแต่งงานบ่อยตอนเด็กๆเราก็จะไปนั่งโต๊ะจีน แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่อิน
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราโตไปเราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะถ้าเรามีแฟนหรือเรารักใครสักคนน่ะก็อยู่กันไปเลยก็ได้ หรือไม่ก็แบบ
อืม
พ่อแม่สองฝ่ายเห็นด้วย อันนี้คือความคิดตอนเด็กนะจนโตมาก็คิดประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้องจัดงานแล้วเราก็เป็นคนขี้เขิน
อืม
คือแบบเป็นคนเขินตอนเด็กๆจะเป็นคนแบบไม่ชอบให้มีคนมางานของเรา
อ่า
และคนที่มาก็คือเป็นญาติที่แบบ โอเคเราก็สนิทแหละแต่ว่า เรารู้สึกว่าความรักของเราเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาคืออาจจะเป็นคน
โลกส่วนตัวอืม
โลกส่วนตัวสูงใช่ตั้งแต่เด็กก็เลยจะแบบไม่ค่อยชอบจัดงานอะไรใหญ่โตไม่ชอบสังคม
อืมอืมอืม
เยอะๆ แต่พอโตขึ้นมา จนถึงตอนนี้ก็คือ มันมีความคิดที่เปิดกว้างกว่าเดิมคือเมื่อก่อนเราใจแคบก็คือเราคิดแค่นั้นเราไม่จัด แต่พอเราโตขึ้นมาอีกนิดนึงเรารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าคือการจัดงานแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียว หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องของสามีของเรากับเราสองคนบางทีมันอาจจะเป็น พ่อแม่ของเขาที่อยากให้จัดถ้าเกิดว่ามันเกิดกรณีแบบพ่อแม่เขาอยากให้จัด
อืม
เราก็จัดได้เราโอเคที่จะทำตาม
อืม
ระเบียบหรือกรอบที่บ้านของสามีทำอะไรเงี้ย แต่บ้านของเราเองเราไม่ซีเรียส
อืม
อืม
เออแต่ของบีโชคดีนะคือแม่ไม่ซีเรียสแม่บอกเออไม่จัดก็ได้ดีเพราะว่าแม่ไม่ชอบคนเยอะ
ใช่
ก็พอดีเลย
อืมแม่เราก็จะเป็นแบบเราใช่ไหมแต่ทีนี้
อืม ใช่แม่เราก็จะเป็นแบบเรา
ถ้าสามีของเราอ่ะเป็นคนที่มีหน้ามีตาของสังคม
อืมก็ต้องยอมเนาะ
ใช่แล้วพ่อแม่เขาเป็นคนที่มีแบบหน้ามีตาของสังคมอ่ะ
อืม
เขาก็จะจำเป็นที่จะต้องจัดซึ่งมันก็อาจจะมีการเฟกบ้างอาจจะมีการต้องเชิญใครมาบ้าง
อืม
อันนั้นก็เราก็จะทำใจ
ทำตามหน้าที่ดีกว่า
ใช่เราทำตามหน้าที่แต่ว่า
อืม
ถ้าเลือกได้สมมุติว่า แฟนถามว่าจะจัดไหม เราต้องถามเขาก่อนว่าโอเคคุณอยากจัดไหมประมาณไหนไงบ้านคุณถ้าบ้านเขาเหมือนเราแบบ
อืม
ยังไงก็ได้ง่ายๆสบายๆก็เข้าล็อกแต่ถ้า
ก็โอเค อืม
อยากจัดใหญ่โตยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่ามีหน้ามีตาได้หมดค่ะ
ออก budget ให้ด้วย
ใช่อันนี้คือคิดไว้แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจัด
ก็คุณก็ต้อง support เนาะอืมเอ้ยก็โอเค
คุณจ่ายเงินเลย เดี๋ยวเราจะ มีหน้าที่ไปแต่งงานให้อย่างเดียว
แฟร์แฟร์แฟร์
อันนี้คือความคิดตอนโตเนาะเพราะฉะนั้นก็เลย
อืม
ก็คิดว่าหลายๆบ้านหลายๆคู่ก็คงจะมีความคิดเป็นของแต่ละคู่ของเขาเนาะ
ใช่ใช่
เออ
มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความคิดสองคนน่ะ balance กันได้หรือเปล่าเหมือนมาเจอกันตรงกลางได้หรือเปล่า
ใช่
ใช่ถ้าบางคนแบบไม่เอาเลยอีกคนนึงแบบจะต้องจัดแต่ถ้ามันหาตรงกลางไม่ได้อ่ะอันนั้นมีปัญหาแล้ว
ก็ไม่ต้องแต่งงานกันเพราะว่าถ้าเกิดขัดแย้งตั้งแต่ตอน
อืม ใช่
เริ่มจัดงานแต่งอะคุณก็จะต้องขัดแย้งกันไปตลอดแหละเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่มาดูเหมือนกันว่ารสนิยมของเราหรือว่าความ
ก็ไม่ต้องเนาะ ใช่ใช่
โอนอ่อนผ่อนตามของเราอ่ะมีมากแค่ไหนถ้าเราหัวดื้อหัวรั้น
อืม
อยากจะเป็นตัวของตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่ฟังใครเลย
ก็อย่ามีคู่
ก็น่าจะยังไม่พร้อมที่จะมีใคร
เออเนาะ
อืม
โอเค ข้อ3ค่ะมาข้อ3กันเลยดีกว่าคำถามคือแต่งงานแล้วผู้หญิงอยากอยู่บ้านใคร
อืม
เนี่ ย
ค่ะน้องบี
น้องบีเหรออยากอยู่บ้านตัวเอง
<laughs> หมายถึงบ้านตัวเองที่มีพ่อแม่เรา
ไม่ มัน
หรือว่าบ้านที่มีแค่เราสองคน
คือ บ้านที่มีแค่เราสองคนเพราะว่า
อืม
บีเชื่อว่ายิ่งคนอยู่ด้วยกันเยอะอะเหมือนมากยิ่งมากคนมากความ มันก็ลดการกระทบกระทั่งกันระหว่างแม่สามีกับตัวสามี ก็อยู่แยกบ้านดีกว่ามีแบบโมเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นที่ส่วนตัวมีสเปซส่วนตัวของเรา อืมอยากอยู่บ้านสองคน
คือความปรารถนาของเราแต่ถ้ามันไม่ได้ล่ะอยู่ได้ไหม
ความปรารถนา อยู่บ้านแม่
แม่ใครอ่ะ
บ้านแม่เรา
<laughs> อืม
บ้านแม่เราเพราะว่าเราก็ บ้านแม่เราก็เหมือนบ้านเราอ่ะมันเราก็จะมีความแบบไม่ต้องเกรงอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เป็นห่วงสามีเหรอต้องมาอยู่กับแม่เรา
ไม่ก็ให้สามีมาอยู่มาบ้านเราไง
นั่นแหละ
อ๋อไม่
แล้วเขาไม่ถามเขาหรอว่าเขาอยากอยู่กับใคร
อืมไม่ทำ
เออแต่ว่าสมัยนี้นะเห็นหลายคู่แล้วคือสมัยก่อนเราอาจจะคิดว่าผู้หญิงต้องไปอยู่บ้านผู้ชายแต่ว่าก็เห็นหลายคู่นะผู้ชายมาอยู่บ้านผู้หญิง
<laughs> เออ เออ ใช่ เหมือนแบบผู้หญิงอะต้องมี
อืม
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้ชายก็แบบอ่ะ ไหนอยากจะเลี้ยงใช่ไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวตามมาเพราะว่าผู้ชายบางคนนะบางคนนะเขาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ คือก็ไม่ได้แบบ อ่อนโยนเหมือนผู้หญิงอะผู้หญิงเราก็จะต้องชอบดูแลพ่อแม่อะไรอย่างนี้อืม
อ่า อืม
พี่หญิงล่ะ
ของพี่เหรอคำถามนี้อาจจะยากสักนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้นเลยไม่รู้ว่า จะต้องอยากอยู่บ้านใครแต่ถ้าเป็นนิสัยส่วนตัว
อืม
ก็คือชอบอยู่เป็นพื้นที่ของตัวเองอืมเผลอๆนะสมมุติว่าเรามีบ้านที่อยู่กับสามีเผลอๆแยกห้องกันด้วยนะ
อืม อ้าว
ไม่รู้อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบคือเราโตมากับการที่พ่อกับแม่เราอะ นอนคนละห้อง
อ่า
เออนอนคนละเตียง
อืม
แล้วเราก็รู้สึกแค่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าอันเนี้ยคือแต่ว่าเวลาที่เรามีแฟนเราก็ชอบนอนบนเตียงเดียวกันนะแต่หมายความว่าถ้าบ้านเรามีสเปซเหมือนเราก็ต้องมีมุมที่เป็นมุมของเราอ่ะ
อืม อืม มุมส่วนตัว
อืม
ถูกถูก
สัก20%ก็ได้ในชีวิตของเรามันต้องมีช่วงเวลาที่เราต้องอยู่คนเดียว
เห็นด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องอยู่บ้านสามี มีแม่เขามีพ่อเขามีปู่ย่าตายายมีแหละมีหลานของพี่สาว ถ้าเกิดว่าเรารักเขาอะ เออถ้าเรารักเขาเราก็จะต้องรักญาติพี่น้องของเขาเพราะฉะนั้นน่ะถึงเวลาเราอาจจะอยู่ได้ก็ได้
อืม อืม
แต่เราอาจจะต้องคุยกันก่อนว่าเธอจำเป็นจะต้องอยู่
อืม
กับครอบครัวไปตลอดไหมหรือเธอมี plan จะแบบออกไปอยู่คนเดียวไหมเพราะว่าเราสบายใจมากกว่าที่จะอยู่คนเดียวอยู่แยกออกมากัน
อืมอยู่แยกออกมา
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็มาเล่นกับครอบครัวของเขาแต่เราจะไม่ให้ผู้ชายเข้าบ้าน
อืม อ่า
เพราะว่า เออแม่เราก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูง
อ่าก็เหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเรารู้ เพราะฉะนั้นมีแค่สองช้อยก็คืออยู่กันเองกับไปอยู่บ้านสามี
อืม
อืมได้หมด
มีแค่สองแบบ ก็โอเค
จะไม่อยู่บ้านตัวเองเด็ดขาด
อ่าโอเคอ่ะอันนี้คือชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่4แต่งงานและก็ต้องไปสู่การมีลูกนะคะคำถามคือในสมัยนี้เนี่ยผู้หญิงอ่ะยังต้องการมีลูกอยู่ไหมและถ้าสองคนเนี่ยมีความคิดไม่ตรงกันผู้หญิงมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร อืม บีเนี่ยเป็นคนที่ก่อนแต่งงานอ่ะคือ มีความคิดว่ามีลูกก็ได้ไม่มีลูกก็ได้ถ้าสามีอยากมีเราก็มีได้แต่ถ้าสามีไม่อยากมีเราก็ไม่มีก็ได้เพราะว่าเราอยู่ตรงกลาง
อืม
ประเด็นคือสามีคนนี้เนี่ยไม่อยากมี นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ plan ก็คือจะยังไม่มี การมีลูกอยู่ใน plan ชีวิตของเรา เลือกที่จะไม่มี
อืม
จริงๆส่วนหนึ่งอ่ะก็ อย่างตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้เอาตัวเองมาตัดสินนะเราเป็นคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะแต่เราอ่ะ จริงๆบีอ่ะได้มาจากพี่นะเอาตรงคือพี่อ่ะเป็นคนบอกว่า
อืม
เรามีลูกอ่ะเราก็ไม่ได้หวังเราไม่ควรจะหวังว่าลูกอ่ะจะต้องมาเลี้ยงเราตอนแก่ มันคือสิ่งที่ถูกต้องคือไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงลูกเพื่อให้ลูกมาเลี้ยงเราแต่เราเลี้ยงลูกเราอยากมีลูกเพื่ออยากเห็นการเติบโตของเขาอยากเห็นชีวิตของเขาประสบความสำเร็จยังไงแต่เราต้องดูแลตัวเองอยู่ดีสุดท้าย
อืม ใช่อืมจำคำพูดพี่จำได
จำได้ค่ะ
้
ก็เหมือนแบบสนับสนุนความคิดของเราไปอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม อ่าโอเคถ้าเป็นพี่ อยากมีหรือไม่อยากมี
อืม
คือด้วยแต่ละช่วงอายุอ่ะมันจะมีความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม
เด็กกว่านี้หน่อยอยากมี
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่แต่พอเรามาถึงจุดหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเรามีลูกยากหรือเปล่านะแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม
มีก็ไม่เป็นไร
อืม
คือเราไม่ได้มีความคิดว่าฉันจะต้องแต่งงานเพื่อที่จะมีลูกให้ได้ในชีวิตนี้ก่อนตาย
อืม
ไม่ได้มี mission แบบนั้นในชีวิตหรือฉันจะต้อง อยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกไปจน
แก่ตาย
แก่ตายก็ไม่ได้มี mission แบบนั้นเหมือนกันแต่มี mission แค่ว่าเมื่อถึงเวลา ถ้าเขาจะมา ก็มา
อืม
ถึงเวลาถ้าเขาจะไม่มาก็ไม่มา
อืม
คือ จะพูดว่าไม่มีความอยากแต่ก็ไม่ได้ไม่อยาก เข้าใจใช่ไหม
อ่าเข้าใจ
คือเราไม่ได้ต่อต้านการมีแต่เราก็ไม่ได้โหยหาที่จะต้องมีมัน
ไม่ได้โหยหาที่จะมีอืม
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราทำใจไว้แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจะต้องมีลูกเนี่ยใช้คำว่าทำใจกับการมีลูก
อืม
คือทำใจไว้แล้วว่าถ้ามีลูกจริงๆผู้ชายสามีต้องการมีลูกจริงๆมีให้ได้ และเราก็จะทำใจไว้แล้วก็เรื่องที่น้องบีพูดเมื่อกี้ก็คือแบบเราต้องไม่คาดหวังเขากับให้เราคิดซะว่า เราได้ให้กำเนิด สิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งขึ้นมาบนโลกนี้
อืม
ไม่ว่าจะดีจะร้ายก็คือตัวของเขา เป็นสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญโลกใบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอีกมุมนึงคือไม่มีมันก็เป็นความตัดวงจร ในการเกิดของชีวิต
อืมอันนี้
มันไม่ต้องมีการแบบเวียนว่ายตายเกิดของสิ่งมีชีวิตอะไร
ลึกซึ้ง
ใช่อันนี้คือสิ่งที่คิดจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะมาจริงๆอ่ะเราก็ไปห้ามไม่ได้
อืม อืม เขาก็มาเนาะอืมไว้ห้ามไม่ได้เนาะ
ก็ทำใจ แล้วก็เลี้ยงดูเขาให้ดี
อืม
เท่านั้นเอง
ดีค่ะดี ก็บีเองก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะอยากมีหรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยมัน ยังไม่อยากอะเนาะ
ไม่อยากเองหรือว่าสามีไม่อยาก
ไม่อยาก สามีไม่อยากด้วยเราก็เลยโอนไปทางเขาเนี่ยเห็นไหมสามีเป็นคนมีอิทธิพลในชีวิต ไม่ดีเลย
ก็จริงๆอ่ะสิ่งที่น้องบีเป็นน่ะดีแล้วนะเพราะว่าถ้าเราหัวดื้ออ่ะมันจะมีชีวิตคู่กันยังไงอ่ะมันก็ต้อง
อืม เนาะก็ไปด้วยกันลำบากเนาะ
คือเวลาเราแต่งงานกันน่ะมันต้องเป็นทีมเดียวกันไง
ใช่พูดเหมือนสามีเลยว่าเราต้องเป็นทีมเดียวกัน จำไว้นะคะทุกคน
ข้อสุดท้าย
หมดแล้ว
อ้าวเหรอ
ว่าหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
กำลังคุยหุยกำลังคุยมันๆเลย ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไว้ อนาคตมี Q&A ภาค2
ใช่ค่ะก็สามารถถาม เข้ามาได้ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรแต่จริงๆแล้ว เราก็จะเลือกคำถามนิดนึงอะเนาะ
ใช่เราต้องเลือกค่ะเพราะว่าบางทีมันเยอะมากเราแบบมาแบบถามทุกอันไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่าเขาก็จะถามกันมาหลังไมค์แหละเนาะว่าจะแบบอยากรู้เรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ บางเรื่อง ก็มาพูดสาธารณะไม่ได้เนาะ
18บวกอย่างนี้เหรอหรือว่าใครอยากฟังเรื่อง18บวก
18 บวก หุยไม่กล้าพูด
ถ้าสมมุติ มีเรื่อง18บวกอาจจะต้องขอเชิญแขกรับเชิญ
คุณจอเอไหม
ไม่
เปลี่ยนแล้ว
เป็นแขกรับเชิญที่เป็น เราสองคนในโลกคู่ขนาน
อ่า
ไม่ใช่เรานะคะ
ไม่ใช่เราเนาะ
<laughs> คนที่ตอบคำถามไม่ใช่เราสองคนแต่เป็นเราสองคนในโลกคู่ขนานสองคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร
เป็นคนอื่น ใช่โอเคไว้มีโอกาสหน้าถ้ามีคำถาม18บวกอาจจะเจอคนที่อยู่ในโลกคู่ขนานนะคะ
มาตอบ
มาตอบงั้นวันนี้เราก็คิดว่าทุกคนคงได้ทัศนคติบางอย่างอาจจะตรงใจกับใครบางคนหรือว่าถ้า เพื่อนๆเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้จะได้แชร์ประสบการณ์กันนะคะ
ค่ะ
โอเคไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ